สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีลงบอสเทียเทอร์นะ ก็เหมือนคลิปที่แล้วแหละที่ว่า ผมมักจะบอกทุกครั้งว่าให้เราเตรียมตัวละครที่มันโดน boost damage เพิ่มนะ ซึ่งตัวละครในเขาเนี้ยมันเป็นกลุ่มไอดอลนะ กลุ่มไอดอลที่ผมมีตอนเนี้ยก็มีแค่สเตล่าไอดอลนะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าได้วินดีสไอดอลเนี่ย ผมว่าผมลุยได้สบายๆเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็จะลุยด้วยทีมสเตล่าไอดอลนั่นแหละ แต่เราก็จะใช้วิธีเดิมก็คือต้องมีจีเซลนะ แล้วก็ต้องมีแอสโทเรียนะ แล้วก็มีเกลด้าเอาไว้เพิ่มแต้มธาตุไฟนะ แล้วก็มี key สำคัญเลยก็คือสเตล่ามารี EX นะ ก็สเตล่า EX เนี่ยเขามีข้อดีที่ไอ้ skill ที่2อะ skill เนี่ยมันจะ bug กลางโล่ม่วงโล่สีม่วงให้ที่จะทำให้เราการสถานะผิดปกติทุกอย่างเลย2 turn ซึ่งจะมีประโยชน์มากถ้าเราใช้ถูกจังหวะนะ อย่างเช่น buff คำสาปเนี่ยเราก็สามารถกันได้พวก debuff คำสาปที่ลดเลือดอะไรแบบเนี้ยเล่นให้ดูน่าจะเข้าใจง่ายกว่า ก็ไม่รับประกันว่าจะผ่านนะ เพราะว่าถ้าเล่นตามที่ผมเล่นก็อาจจะผ่าน แต่บางทีมันก็มีโอกาสสุ่มได้ธาตุอื่นไง ถ้าสุ่มเป็นธาตุอื่นที่ไม่ใช่ไฟกับลมก็จบเลยนะ ก็ให้ดูน่าจะเข้าใจง่ายกว่าอ่ะ <coughs> ขออภัยก็คือส่วนถ้ามีวินดีสผมจะไม่กังวลเรื่องสุ่มธาตุเลย เพราะว่าวินดีสเขาบอก boost damage แล้วก็มี ถ้าเราเล่นวินดีสไอดอลธาตุไฟที่เป็นสายสีดำอ่ะเขาจะเพิ่ม damage ไอพลังโจมตี 25% เลยนะ ซึ่งจะแรงมาก เป็น key สำคัญในการลงบอสส่วนใหญ่เลย เพราะว่าถ้ามีวินดี้ไอดอลเนี่ย ผมว่าจบภายใน 4 turn <laughs> ก็ได้เลยนะ เท่าที่ผมเคยดูคลิปของชาวญี่ปุ่นเนี่ย แบบ 4 turn เนี่ยแป๊บเดียวก็จบ คือฟาร์มได้สบายเลย แต่ทีมที่ผมใช้เนี่ย เต็มที่ก็ประมาณ 15-17 turn น่ะ ซึ่งก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าสุ่มไม่ได้ไง แถมผมก็ต้องไอช่วงที่ตู้มาครั้งแรกๆอ่ะ ตู้ที่มันแย่ตู้ไอดอลกันอ่ะ ผมก็ไม่ได้กดด้วยแหละเพราะว่า ไม่ได้คิดว่าจะเอาขนาดนั้นน่ะแต่ตอนนี้รู้สึกเสียดาย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวตู้มันก็รีรันมาอีกรอบแหละ อ่ะ ผมก็จะเลือกใช้ skill 2สเตล่า EX ก่อนนะ ให้มันกัน debuff ให้
みんな勇気を出して。私がついていますわ。これが白陽の力です。
ปกติตรงเนี้ยเราจะโดนลดความเร็วนะแต่ถ้าเรามีโล่ม่วงอยู่เราจะไม่เป็นไร แต่ก็ยังโดนเผาไหม้อยู่ดีเลย
燃やせ心の中の力をここに。
ดูก่อนว่ามีโล่ม่วงอยู่ไหมยังมีอยู่นะ ก็ ต่อมาเนี่ยเราจะ ใช้ทำให้ตายของสเตล่า EX เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันนะ
漆黒の闇にあってこそ光はまばゆく尊い。ノーザンライトスパーク。大丈夫、炎よ、颯のように。奏でましょう、戦いの旋律を。
เสียดายที่ G-Cell ไม่ไวกว่านี้นะเพราะว่าถ้า G-Cell ไวกว่าจะออก skill ได้แรงกว่า เสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้ ulti ของ
私の全力。
G-Cell นะแล้วก็
時が来ました。
ของแอสโทเรียด้วย แล้วเผื่อไว้ว่าถ้าลดเลือดไม่ทันเนี่ยใช้ skill 1นะ กรณีมีแต้มธาตุมากกว่า5มันจะตีได้2ครั้งนะของสเตล่า
前に進む者たち、清らかな癒しと加護を。
ก็ภาวนาให้แต้มธาตุของบอสเทียเทอร์ไม่ถึง10ไวๆนะ ถ้าถึง10ไวเนี่ย
ついています。
แล้ว skill cooldown ไม่ทันก็ซวย ลมก็แรงจริงวันนี้8แล้วเหรอวะ
大丈夫。燃やせ
ต่อไปเราก็จะใช้
力をここに。
ถ้าไม่ตายของสเตล่าเพื่อ buff พลังโจมตีอีกรอบนะ แล้วก็ให้ G-Cell อ่ะโจมตีธรรมดาไปเพื่อลดพลังโจมตี มันต้องคอยจะแตะพลังโจมตีป้องกันไว้
漆黒の闇に光はまばゆく。尊い。ノーザンライトスパーク。大丈夫。奏でましょう。戦いの旋律を。
turn หน้าน่าจะใช้ถ้าไม่ตายมั้ง ไอเทเทอร์
大丈夫。
โอ้เป็นธาตุนี้เหรอ โอ้มันจะใช้ว่ะ skill ไม่น่าทัน แต่ถ้า down ก่อนก็โชคดีไป
これが私の全力。
น่าจะ down ก่อนแหละ มา เทเทอร์ล้มก่อนนะ ก็น่าจะทันไอ้นี่พอดี ทัน
一気に蹴り込む。
เอ๊ะ
エンド・オブ・ブレイズ。
ทันผมวะ เดี๋ยวคิดก่อน อ๋อ มัน เรายังลดไม่พอ โอเค
まだまだ奏でましょう。戦いの旋律を。
ไหนดูสิ
大丈夫。
ต้องรออีก turn แฮะ แล้วถ้าสมมุติ อีก turn มันไม่ตายเราก็ยังไม่แรงอยู่ดี
パラディンの力はここに。
เราลดพลังโจมตีไปก่อนเนาะ แล้วก็ ulti ไปอีกรอบหนึ่ง
時が来ましたね。前に進む者たち、
ก็ต้องภาวนาว่าตาหน้าเราต้องลดเลือด
清らかな癒しと加護を
ให้ จนล้มให้ คือมันจะมีขีดเส้นใช่ไหม
私が
ถ้าเราลดเลือดถึงขีดที่มันกำหนดอะ เทเทอร์จะล้มนะครับ
ついています。
ก็ภาวนาให้มันทำได้กัน
大丈夫。
แต่เราก็สแต็ปพลังโจมตีตลอดอะ
漆黒の闇にあってこそ光はまばゆく。尊い。ノーザンライトスパーク。大丈夫。
น่าจะลดได้ คิดว่านะ ถ้าบักกอกทัน ก็น่าจะทัน อ่ะ ลองดู บักกอกทันนะ เดี๋ยวอีกฝ่ายเขาจะใช้ทำให้ตาย โชคดีที่สเตล่าไม่ได้โดนลดความเร็ว ไม่งั้นไม่ทันแน่ ปกติแล้วท่าเนี้ยมันจะโดน debuff คำสาปด้วยนะทำให้ลดเลือดไปมากแต่ เนื่องจากเราใช้ skill ของสเตล่าทันเนี่ยมันจะกันได้ไง ก็ เราควรจะ buff ก่อนเนาะแล้วก็นี่
パラディンの力をここに。
แล้วก็ ตีธรรมดาไม่น่าตาย stack ไปก่อน
みんな勇気を出して。私がついていますわ。
โอเค ขอโทษที่พอดีเผลอกด skip นะ
大丈夫。
จากเนี้ยต้องสลับแล้วนะ สลับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เตรียมตัวปิดฉากแหละ คิดว่าน่าจะไหวนะ ก็เราจะเลงร่างหลักไปเลย แล้วก็ให้สเตล่าไอดอลน่ะ ใช้ skill 2เพื่อ buff พลังโจมตีนะ แล้วก็ให้แจสปาเรียกร่างหลัก แล้วก็ ให้ยูริเนี่ยใช้อันนี้ยูริร่างไอ้นี่นะ ร่างเริ่มต้นเลยที่ไม่ใช่ตัวแจกอะ เลือก skill 2เพื่อเพิ่มพลังโจมตี อันนี้ถ้าใช้แล้วมันจะติด debuff ไหมวะ มันต้องติดวิเท่านั้นอะถึงจะได้ อ่ะลองดู
このステージは私が守る。突撃突撃。
ภาวนาอย่าให้ใช้ mana burst อะ อันนั้นไม่ไหวจริง ดูดแต้มธาตุแล้วจบเลย
みんな聞いて。
อันนี้ให้ตีธรรมดาไปก่อน แต่สเตล่าเนี่ยให้ใช้ ulti เพราะว่า
この思い
ถ้าไม่ตายเนี่ย
さを込めた
ถ้าเรากำจัดได้ 1ตัวมันจะซ้ำนะครับ
この歌で。
กำจัดได้นะ แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะซ้ำเติมครับ
届いて、この思い、熱さを込めたこの歌で。
300,000ก็ถือว่าแรงนะ แล้วก็ผมจะให้ยูริตีนะ เพราะว่ายูริร่างเคออสมันตีชนะอยู่แล้ว แล้วก็ให้นี่ตีด้วย skill 2แล้วกัน ต้องรอลุ้นว่าพอมันฟื้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นท่าอะไร ถ้าเทียบกับ damage แล้วเนี่ย ยูริตัวแจกแรงกว่านะ เพราะ status เหนือกว่า บางทีผมก็สงสัยนะว่า ทำไมต้องทำยูริตัวแจกมาวะ อันนี้งงจริง
甘いな。
เป็นธาตุลม เป็นธาตุลมนะ เดี๋ยวเราจะใช้แจ๊สป้าปิดฉาก แล้วก็ เอาไอ้นี่ด้วย
これで決めよう。
น่าจะ ฆ่าได้นะ
虐げられるライカンの希望のために。
จริงๆควรเอาแจสป้ามา แต่ผมยังไม่ได้ปั้นเลย
ファセットウォリアー。
7เฮ้ย ชนะแล้ว
あいつの分まで俺は戦ってみせよう。二つの剣は一つ。
ก็จบได้ด้วยดีนะ damage น่าจะถึงที่มันกำหนดแหละ
俺たちの勝利だ。
ก็นี่เป็นวิธีการเล่นที่แบบ safety โคตรๆเลย ซึ่ง buff ดีเอ buff โล่ม่วงอ่ะ มันช่วยได้เยอะเลยนะ ผมก็เพิ่งลองใช้นี่แหละ ไปถึง ทดลองใช้วันเนี้ย ตอนเช้า ก็ คิดว่ามันเข้าท่าดี แต่ส่วนใหญ่หลายคนอาจจะเน้นแบบจบไวไง ซึ่งผมมันจะไม่มีตัวละครที่พร้อมอ่ะ ตัวละครที่จบไวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัว meta ทั้งนั้นเลย อย่าง วินดิสไอดอลอย่างเงี้ย หรืออะไรก็ตามที่มันโหดๆอ่ะ เดี๋ยวผมก็ ขอจบการวิธีลงบอสเทเทอร์นะ ขอขอบคุณที่เสียเวลามาดูนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ